ใคร
ช่วยกันอยู่
พี่ติ๊กควรอีกทีหนึ่งบอกว่าความสำเร็จของ PROXIE มันทำให้เราภูมิใจยังไงบ้างครับ
โอเคครับก็ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับคือผมเจอน้องๆกลุ่ม PROXIE นะครับที่เราแยก unit มา6คนเนี่ยครับจากน้องๆที่เขาเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ The Brothers นะครับแต่ตอนนั้นเราก็ มองไม่เห็นหรอกครับว่า จะมีภาพในวันนี้แต่เราก็หวังว่าเราอยากจะผลักดันให้พวกเขาประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ทางหนึ่งนะครับจาก ในวันนั้นจนถึงวันนี้จากเดบิวต์เพลงแรกเพลง Crazy Love รักบ้าบอจนถึงวันนี้ซิงเกิล2คนไม่คุยเนี่ยครับผมรู้สึกว่า เราดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวพวกเขานะครับที่เหมือนกับพวกเขาเนี่ยครับเขาได้ ค่อยๆเก็บเกี่ยวความฝันของพวกเขา แล้วมันมาถึงจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่านี่แหละคือ เขาได้เติมเต็มให้กับตัวเองนะครับแต่ผมก็จะบอกเขาว่า มันไม่ใช่เพียงแค่นี้เขาจะต้องพยายามแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป ในทางด้านอื่นๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารัก ต้อง พัฒนากันต่อไปในวันนี้อาจจะได้เท่านี้ เราต้องให้มันได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ สิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้เขา เป็นตัวแทนแล้วก็มอบความสุขทางด้านเสียงเพลงเป็น entertainer ที่ดีนะครับรวมถึงการในเรื่องที่เขาจะต้องอยู่ในสังคมแล้วที่ทุกคนต้องรักเขา อันนี้ผมเน้นสิ่งนี้เลยครับ
ในตอนพี่ติ๊กก็อยู่เบื้องหลังตรงนี้พอพี่ติ๊กทำงานหนักขนาดไหนครับในการที่ทำให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย
พอเรามาลุยเบื้องหลังจริงจังเลย
คือ ผมอยู่ในทุกๆอย่างของพวกเขานะครับ ทุกๆส่วนเลย คือต้องบอกว่า ไม่น่าจะมีส่วนไหนที่ผมไม่ได้ดูแลเรื่องนี้ทุกๆอย่างเลยครับตั้งแต่ สิ่งที่มันเป็นเบสิกที่สุดยันสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะครับ
ไม่ว่า
จากการเป็นพระเอกมาทำงานเบื้องหลังแล้วก็เป็นงานเพลงด้วยพี่ติ๊กไม่ใช่งานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงแล้วนะครับงานเพลงเนี่ยผมไม่ถนัดนะครับแต่ว่าผมคิดว่า เราน่าจะ สามารถบริหารจัดการได้การบริหารจัดการเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเก่งในทุกๆอย่าง แต่เราเนี่ยครับจะดึงคนที่เก่งๆหรือคนที่สามารถทำงานกับเราได้และมันคลิกนะครับมาทำงานกับเรา ผมว่าตรงนี้มากกว่าคือการนำส่วนผสมต่างๆเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารจานหนึ่งที่มันรสชาติดี ถูกใจทุกๆคนที่ทุกคนกินแล้วรู้สึกว่าชอบอยากจะกินแล้วกินอีก ผมคิดว่าแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็รวมถึง เราโชคดีว่าโอเคเราได้ทำงานในวงการนี้ครับเรามีประสบการณ์บางอย่าง ที่เราจะสามารถที่จะมอบให้กับพวกเขาได้นะครับในเรื่องของแง่คิดทั้งในสิ่งที่ข้อดีแล้วก็ข้อเสียต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ สิ่งที่เป็นอยู่นะครับมันเหมือนกับเขาจะได้เรียนรู้ในเส้นทางหลักมากขึ้นครับผม
พอพี่มาลุยค่ะทุกอย่างในโปรเจกต์ไม่ว่าจะมีโปรเจกต์ต่อไปเพราะว่าเราทำมาอยู่แล้วหนังเพลงซีรีส์ เตรียมจะมีอะไรต่ออีกไหมพี่
ตอนนี้มีละคร
ไม่ถึงละครพี่ติ๊กหรือว่าละครน้องๆอ๋อผู้จัด
มันไม่มีละค รที่ผมทำเองอยู่ด้วยนะครับทางช่อง 7เรื่องลมพัดผ่านดาว
อืม กับบทบาทนี้พี่ติ๊กเจอปัญหาหรืออุปสรรคหรือว่าจริงๆมันราบรื่นไหมฮะหรือว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ทุกอย่างขรุขระหมดเลยทุกอย่างขรุขระหมดเลยไม่มีอะไรราบรื่นนะครับก็ทำงานทุกอย่างมีอุปสรรคแล้วก็สำหรับงานละครเนี่ยครับ มันเป็นงานชิ้นใหม่ของผมนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องเจอคนทำงานคนใหม่ๆนะครับแล้วก็ มันก็หลายอย่างซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าผมเองก็มีเพื่อนๆ ที่อยู่ในวงการที่เป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้มาผันตัวเองเป็นผู้จัดละครแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วก็ เราทราบอยู่แล้วว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับแต่เราก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขมันแล้วก็ทำให้งานเนี่ยมันผ่านไปได้ ต้องทำงานต่อให้ได้
กับพี่อ้ำในเวอร์ชั่นตอนนี้มาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมคะ
ก็น่ารักเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับสำหรับพัชราภา
อ่า
เออ
นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยครับจากนางสาวจริงใจกับนายแสนดีเนี่ย ก็มีกระแสของแฟนๆหลายๆคนนะครับเขา อยากจะให้เรากลับมาเจอกันอีก แต่บังเอิญว่าเราอาจจะกลับมาเจอกันช้าไปนิดนึง เราใช้เวลา10 กว่าปีเกือบ20 ปีนะครับแต่ว่าก็ยังกลับมาเจอกันครับมาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับ
อ่า
แต่หลายคนก็บอกว่าคู่เรามันคือเหมือนสตาร์ฟไปเลยต่อให้กี่ปีก็คือเหมือนสตาร์ฟไว้อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องใช้ช่างแต่งหน้าที่ค่อนข้างจะมืออาชีพมากๆเลยนะครับ
อุ้ย
ที่จะพยายามที่จะสตาร์ฟแล้วก็พยุงเราไว้ได้นะครับ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าผมเข้าฉากกับเข้มอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะต้องจัดแสงคนละแบบแล้วล่ะ
ยังอ๋อ
ครับผมเพราะเข้มเขาแบบใส่ปิ๊งมาอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ผมก็อาจต้องอัดแสงเพิ่มมากขึ้นหน่อย
อ๋อแซวตัวเองเหรอพี่ติ๊ก
อย่างตอนที่พี่อ้ำมาเป็นนางเอกเนี่ยค่ะติดต่อดิวอะไรยังไงยากไหมเพราะพี่อ้ำนี่แกก็แบบรับงาน เลือกรับงานอยู่เหมือนกัน
ก็ คือผมเข้าใจเลยครับแล้วก็เราทราบอยู่แล้วว่าการที่ คนคนหนึ่งจะรับงานแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ใช่อ้ำอย่างเดียวครับผมเองก็เหมือนกันเราจะต้องเหมือนกับดูแล้วดูอีก นะครับแล้วก็ เราก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบผู้กำกับหรือว่าคนที่จัดเนี่ยเขาสามารถที่จะเล่าเรื่องให้เรา อยากจะทำงานด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็พยายามที่จะเล่าเรื่องให้มันสนุกสนุก
ครับ
แล้วก็ พยายามที่จะ พูดกับเขาเยอะๆนะครับแล้วก็ส่งบทให้เขาอ่าน แล้วก็ผมคิดว่า อ้ำน่าจะชอบในบทบาทนี้ นะครับ
อันนี้มีการด่วนไหมครับว่าต้องรีบออกอากาศเลยหรือว่ายังไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับ
อย่าเพิ่งเล่น
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเร่งนะครับอย่าเพิ่งเร่ง
อย่าเพิ่ง เออ
อย่าเพิ่งเร่งครับตอนนี้เพิ่งถ่ายได้ยังไม่เยอะ
มือใหม่มือใหม่ เออ
ครับ
สำหรับว่าปีหน้าน่าจะได้ติดตามกันแน่นอน
น่าจะปีหน้า
ครับผมโอเคไหมทุกคน
โอเคนะ
มีอะไรลูกข่าว
พี่ติ๊กปรับตัวยังไงคะให้กับ
โอเค
ให้ทำงานให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ได้
อ๋อคือติ๊กว่า ไม่ยากนะคะเราต้องเปิดใจ ง่ายๆเลยครับเราอาจจะมี mindset อะไรบางอย่างที่เราเคยถูกปลูกฝังมาแต่ว่า ไอ้แบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันถูกต้องเสมอไปนะครับ กฎต่างๆของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามันมีนักวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเขาสามารถที่จะลบล้าง ทฤษฎีเดิมได้ แล้วทฤษฎีใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันน่าเชื่อถือมากกว่าและมันพิสูจน์ได้ดีกว่า ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเปิดใจกับทุกๆอย่างแล้วก็รับฟัง แล้วก็มองเขาเราต้องแทน ว่าเราเป็นเขาอะเอาใจเขามาใส่ใจเรา อะไรแบบนี้ เท่านี้เองครับ
โอเคไหมลูกโอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่คำถามที่น่ารัก
อินเสิร์ต
เป็นคำถามที่หนู
ที่น่ารัก
ดี